มาทำความเคารพศพบิดา นั่งวิ่งวอรอรอ บิดา ให้พ่อลูกได้คุย แล้วนั่งวิ่งวอรอรอให้พ่อเพื่อลูกจะเดือดใจนัก เป็นนักหนา โอ้วิญญาณอยู่ในนะพ่อไม่มา ลูกอยากจะอยู่ไกลไม่ท้อเลยไอ้พ่ออาลาลี พ่อครับ ดวงวิญญาณพ่ออยู่ที่ไหนเหรอครับ ลูกอยากจะดูหน้าพ่อจริงๆระยะเวลา15 ปีพ่อไม่เคยปรากฏให้ลูกเห็นเลย ลูกอยากอยู่ดูหน้าพ่อจริงๆพ่อจ๋า โอกาสนี้ลูกกำลังว้าเหวลูกกำลังว่างเว้น ชีวิตของลูกเปรียบได้เหมือนนางมัจฉาตัวหนึ่งที่แหวกว่ายไปในท้องน้ำมหาสมุทรกว้างใหญ่ไพศาล ลูกไม่มีจุดหมายปลายทางไม่มีโรงแรมจะอาศัยไม่อย่างนางนกที่บินอยู่ในท้องนภาอากาศ พ่ออยู่ที่ไหนเลยครับวิญญาณพ่อครับ แม่ก็ตายโดยคมดาบของชาวพม่า พ่อก็ตายด้วยคมดาบของชาวพม่า แม่จ๋าพ่อจ๋ามาเกิดให้ลูกเห็นเดี๋ยวนี้เถอะลูกอยากจะรู้หน้าพ่อจริงๆถึงวันพระ8 ค่ำและ15 ค่ำลูกกำลังกราบไหว้บูชาวิญญาณพ่อ พ่อครับ พ่อมาเกิดเดี๋ยวนี้เถอะนะครับลูกอยากจะดูหน้า เจ้าพุทโธไอ้แก้วกูเอ็นดูน้องแก้วกราเหลือเกินตายอง ให้ทุกๆวันพระเป็นคำหรือมาคำหรือเขาเรียกกันว่าวันธรรมสวนา แกจะมักจะมาก้มกราบดวงวิญญาณของพ่อให้มาเกิดไหม ระยะเวลา15 ปีพ่อกล่าวไม่เคยปรากฏให้ลูกกันเลย ดีๆชัวร์ๆมาเกิดนะครับล่วงกลาขาดจงคลามครับ มาเกิดไหมนะครับ ผมยอต้องถึงเคยเป็นข้าเขาเตาเลียงก็ล่วงกลา อยากจะดูหน้าล่วงกลาเหลือเกินกับ มาเกินไหมนะครับจะล่วงกลามาเกินไหมตัวเดียวแล้วก็ไม่หลกตอนสักไป หมูกันยังไว้ตรงหรอ เมื่อคืนไม่จะขัดเธอเลี้ยวพมาลูกตนชักควาย มึงอย่าลืมว่าคนแก่ยังกันเกิดคนแก่ตายแล้วไม่เกิดไอ้แก่ปล่องปล่อง กูใช้จำตีไอ้ตรง แกหยัดผมใครเอามันกากเปล่าเลยอย่างหมูก็ไม่หยุด แต่ว่าโทษไม่ได้ไปน้องไอ้ตรงหมูมาจากผมมัน ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านชื่อผู้ใหญ่หลด แต่หมูไม่เลื่อนไม่ลดเร็วเลยประเทศไทยนี้ เก่งจนไม่ต้องไปน้ำปื้อ ว่าพ่อมาจ้ามาจะมาประจุมได้พอพ่อเป็นไข้ไม่เท่าบ่อยวะ ไข้วันเว้นวัน ฮะมันเป็นว่านพอไอ้จ้อง จุดเดียวแต่นายอำเภอที่เปรตหรือไม่เปรตแต่จากไหนรถ โปรดหรือไม่โปรดไม่ใช่เปรตหรือไม่เปรต เดี๋ยวไอ้กายติดโลกจริงคนกันโม ไอ้จ้องก็บายิ่งต่างปลาแล้วก็อยู่ในวัด ก็เกี้ยนจดหมายตรงไงยิ่งว่าถ้าปีติ๊กเกิดจะมากองว่ะ ก็ให้น้องโตลุงว่ะ ถ้าน้องไม่โตลุงปีจะไปที่เตือง เดี๋ยวจากกาตอนน้อย ทำกับไม่โตน้อยนะจองกุดมึง กูว่าถ้ากูไปถ้ากูทึกหรือกูไปข้อก็ให้น้องตกลง ถ้าน้องไม่ตกลงกูจะบัดซี่โคตรเห็นเขียนเป็นใบที่เตือง จะกระโถมน้อยไม่ใช่กระโถน เนี่ย ก็จึงว่าไอ้จอง นี่พอดีตัวยิ่งนู้นหลาต้องเกิดมาต่อไปต้องว่าก้อนอื่นน้องอย่าข้อตรวจว่า เพิ่งว่าปีต้องคงจะไม่กลัวตีน้องเป็นคนเกียร์ตั้ง เกียร์ง่ายตรงกันมั้ง เกียร์จ้อง ตีปีก็รู้ถ้าน้องมาจ้องรู้ทั้งรู้หนังและรู้ยืนวะ เดี๋ยวนี้น้องไม่รู้หนัง รู้เดียวแล้วกลัวนิ้ววะ น้องยินดีจะจ้องรู้ใต้นี้ให้กับปีแต่ปีน้องว่าปีคงจะไม่ทำให้รู้น้องแหก รู้แหกไม่ใช่รู้แหกพูดเบื่อเบื่อ เราโมได้ปัญญาแต่มึงตายเปลยนะ ไปเช้าโรงแรมนอนเจ้าของโรงแรมเปิดปัดลมให้ว่ารุงดับไม่เป็นมวนป้าป่วยเราเลี้ยวอยู่ว่างเหงาเหลือ ไอ้จ้องอะย่อแต่กูจะย่อ เลยตายห้องกูวามย่อ ก็แล่งแล้วโรมโมโมโม ไปขึ้นโรงเรียนไอ้เปรตครูชายแต่ไอ้ตอบเลยกันนิดหน่อยใจ ครูถ้าว่าหมาสามตัวบวกกับแมวสองได้เท่าไหร่ไอ้แกว่าได้จูน หมาสามตัวบวกกับแมวสองต้องได้อาเลย ต้องได้จูนเลยต่อทุก อีได้จูนเพื่ออีได้จูนเพื่อแมวเพื่อนมากก็ตกใจเหรียญจูนนะ กันนี้มากลาเพื่อนแมวตกใจเหรียญจูนลาเลยไม่ได้จูนเลยตรง โอ้ ปัญญาไอ้หนุ่ยหนุ่ย ตาควายแล้วหนุ่ย ก็เล่นแล้วรอโมโบโบโบไอ้เปรตไปเลยนั่งใจตกใจรถควายเลยเอาแก่ตาย ขามันนี่จนกว่า กูนั่งจูบยาอยู่พอดีเจียงดังโอ๊ตพวกกูเรียกแกถึงกูเนี่ย กูว่าเล่นจะจ้ารถไฟจนออกมา คนยกขึ้นเด่นกันป่าน เด็กวิกลักกูติดลุงแก้วอย่าออกไป รถไฟน่ะนั่งกูว่ากูไม่เชื่อปรุงออกนอก กูไปกินร้านก๋วยกูไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเป็ดนำก๋วยเตี๋ยวมาเต้นดูบนดุนรถมาด้าว่ากูพอจ้าพอเห็นกูมันรับปอดปอดกูอยากแม่มึงกันนั้น กูยิงแตงทั้งลาดเลย แล้วกูข้าไปทีวีกล่าว แต่ว่าก่อนกูรับไปทีวีก่อนกูข้าไปเลยนั่งลาวกูแต่ว่าจะเป็นรถไฟหมกต่างเลยเดี๋ยว วิกไม่ปังไม่เลย คราวนี้กูข้าไปเลยคนนั่งกันนี้ครับเดี๋ยวแจ้งกันช่วงบัตรที่ถอยอะไรกรุง กูขึ้นไปห้ามตกชาบกันเดียว เขาว่าขึ้นไปชี้ชอเขา อะไรก็เรียกว่าคนโมแบบนั้น หมูเป็นเขาไหนคน อันแรกเราโมโบโบ แม่มึงหรอกแม่หมูแล้ว ปักตำปลาขับชากเบื่อ ได้พอต้องได้โตมาตวงทำกินไม่เป็นนะลูกเจ๊เดี๋ยวแตง มือต้มไปตู้ไป เขามาคอยแล้วเขาเจี้ยงอะไปนะ ไปไม่รอที่ไอ้แค่ปลองปลอง แค่ตรงนั้นแค่กี่ตายนะ ถ้าก้าวไปเจอตำลาดทำได้แล้วแก ถ้าบอกก้าวในร้านก็ตั้งอะ เอาอะไรบ้างคะเนี่ยเด็กเสือโตตาม ก่อนเดินเอาน้ำแข็งเปล่าสองจอก นะ อย่าเล่นว่า น้ำแข็งเปล่าสองจอก ก็อย่างที่ว่ามึงลุยไปกรุงเทพ ไปตึ้งขึ้นมารถไฟสั่งโอเลี้ยง ผมมองระเบียงว่าโอเลี้ยงสั่งได้โอเลี้ยงสั่งได้ไอ้แกว่าโอเลี้ยงมัดแซะ แก ยกมือขึ้นที่มิวว่าผมนุ่งผ้ามาที่แก้ว คนเดียว พอจะโกรธยกมือขึ้นหน้านิ้วว่าอีฮะ ผมระเบียงว่าอีกะคนป้ามาเหล่าข้าวแก้ว กินกับตัวดองน้ำกู ต่อมาจับเสียงส่วนดวงวิญญาณ เอ้ยกองตาพอ ลามาจับเจ้าสรวิญญาณที่กองทางพอ ลูกจะก็กลับลา คอยมาไป โอกาสนั้นลูกข้าจะสามารถนั้น แล่ลงไปยังดูแลผู้ทุชน มารอก็การวิญญาณพอ มีใครนอที่จะได้ ให้พง จึงปลอมแปลงร่างให้ยังล้น ให้เป็นคนจารา ข้ามาใจ ดำรองลำคำสด สลัดสี ทำรองลำให้คำสดสลัดสีที่เจดีย์คู่คง เตอความนอมตะวัน มาอ้อนวอนวิญญาณสารพุทธัน เปตูใบกองปลากำมาริล มานบแล้วเจ้านี่ก็มาตาม อย่างเหยียดยามหลบลู่และดูมิล ท่านพึมพำรำว่าข้าได้ยิน ทางซึ่งวิญญาณพ่อ แกมาขอรัน ลุง มาร้องไห้บนหาอะไรกันเหรอลุง ลุงมาวิ่งวอนวิญญาณก็ล่วงกลาจาลาน ล่วงกล้าก็พ่อของข้าน่ะสิ ทำไมที่ลุงไม่ได้บอกเล่า90กันได้บ้างเหรอลุง ก็ตัวด้วยล่ะเนอะ คิดว่าสงสารคนแก่โอแล้วกันนะล่ะนะลุงบิดไปแล้วล่ะเนอะ แล้วลุงอยากได้อะไรเหรอลุง ลุงนี่อยากได้ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ ไปบนบ้านสร้างกล่าวจบมาไม่เลวลุงก็เอามาไม่ได้ จึงมาวิงวอนวิญญาณก็ล่วงกลาผู้กลาน ให้ไปนำมาลุงดีเตอพยอชาย อยากได้อะไรเหรอลุง ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ล่ะเนอะโฮ่ ลุงนี่โฮ่อย่างบัดซบ คนแก่มะพร้าวเท่ามะละกอแก่เพราะเกินนานแต่ยังโง่ ลุงโง่อย่างไรหรือล้านชาย ของอื่นไม่ยักจะขอ ดังนี้ขอดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ ได้เกิดใหม่สักร้อยกันพันชาติ ก็ไม่มีใครจะนำพามาให้ลุงได้หรอก พาความโง่ของลุงกลับไปนอนในสบายสบาย ว่าความโหไปทิ้งแม่ข้องไป ให้มันไล่ลงตะเล่ตะเล่ไปปุ้ยไอ้รถไป มันทำไมแรงปุ้ยไอ้รถปลือมังกัน แป้งเลยว่าแต่พอกูถูกตอกกับป้ายันลงตกอกเลยบ้าบ้า แรงเลยพอเราไม่ดีพอเราจัวพอเราโม อย่างดีว่าพอมึงเลย คนรักแม่เคยเลยเอ้ยไม่รู้พ่อว่าไม่อยากช่วยตาเนี่ย ต่างเปล่ารถได้หลังคาแกว่าหลังคารถได้ตาก ก็ยังดีว่าแม่มึงเลยยืมเชื้อได้ตัวจะไปก้านต่อก้อน ที่ไปก้อนต่อวันก้านเอาไปก้านต่อก้อน <laughs> เรื่อยใจแม่จ้อง พอลงจากรถแล้วนี่คุยกับเบียร์รู้จักอะไรเด็กรถเนี่ย ล้านว่าลุงนี่โอหรือแน่นอนที่สุด จริงลุงรับว่าลุงนี่โอ แต่ล้านยังโอกว่าลุงเข้าใจไหมฮะลุงรู้ได้ยังไงว่าข้านี่โอกว่าลุงเล่า ล้านว่าลุงนี่โออยากได้ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ ที่มนุษย์โลกเราเห็นอยู่ทุกวันทุกคืนแต่เอามาไม่ได้นั่นลุงไม่เที่ยง แต่ตีล้านมันนั่งร้องไห้วิญญาณของลุงกลามาเกินไม่ดับ15 ปีลุงกลาไม่เคยปรากฏให้ลุงเห็นเลย แล้วเจ้ายังมานั่งร้องไห้บนหน้ากันอยู่เช่นนี้ จะไม่โอไปกว่าลุงหรือ พ่อยังไงอะพ่อใครใครก็รัก แม่ใครใครก็เคารพ อยากให้ไปอยู่ใกล้ลูก แต่ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ เช้าไปเย็นกลับเอามาไม่ได้ ล่าน ลุงมาครั้งนี้ต้องการให้ล้านเนี่ยสำนึกได้ว่า คนเราจะต้องพลัดพรากจากข้องรักข้องชอบใจทั้งสิ้น โลกนี้เราไปในความไม่แน่นอน เราหรือฐานจะต้องเกิด จะต้องแก่จะต้องเจ็บและในที่สุดเราก็ต้องตาย ลุงมาวันนี้นี่ ต้องการให้รัฐสำนึกได้ว่า ความประมาทเป็นบ่อเกิดของการหายนะ ล่าน ถ้าล้านต้องการจะเป็นใหญ่แล้วล้านเองนั่นแหละทำตัวเป็นพอขึ้นมา จะเดินรอยตามผัวของล้าน ไปเป็นทหารกิจกูชาได้กลับคืนมาเป็นอิสระ ตั้งตัวเป็นใหญ่ขึ้นมาอาจจะเหนือกว่าโลกราการสงครามก็ได้ คุณลุงครับ กระผมเป็นคนต่ำต้อย เป็นคนที่ไร้การศึกษา จะเป็นใหญ่เป็นโตไม่ได้หรอกลุงล่าเนอะไม่มีใครจะทำนายวิถีชีวิตให้ถูกต้องให้ถูกต้อง นอกจากตัวของลาดเอง ถ้าลาดมีความพยายามแล้ว ความสำเร็จจะตามมาแน่นอน คำว่าพระมหากษัตริย์นี่คือนักรบ คือคนธรรมดาเดินดินกินข้าวแต่ว่ามีความสามารถหรือไม่เท่านั้น เอาละลุง คือผมจะขอทำตัวเป็นหลวงกล้าเดี๋ยวนี้ จะได้ตอบแทนประเทศชาติและบิดาของข้าด้วย ถ้าเช่นนั้น ลุงจะก็อวยพรให้เจ้าจงประสบแต่ความสำเร็จ และอย่าประมาทอย่าลืมว่ากษัตริย์คือคนตายแล้ว และตายทุกลมหายใจเข้าออกกษัตริย์คือคนกล้าหาญคนกลัวจะไม่สำเร็จคือคนเอาจริงเอาจัง คือคนรู้จักเสียสละ คือคนที่ไม่เห็นแก่ตัว คือคนที่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาเหล่านี้เป็นหลักประกันของกษัตริย์ทั้งนั้น ถ้าล้านมีความพยายามแล้วความสำเร็จจะติดตามมาแน่นอนขอให้ล้านจงประสบแต่ความสำเร็จ ขอให้ล้านจงโชคดี อิสรภาพเสรีภาพต้องกลับสู่อ้อมใจคนไทยทุกคนลุงลาก่อนนะล้านโท ลุงลาก่อนนะหลาน แล้วลุงหายไปต่อหน้าต่อตาเลยโอ้ยขนลุก ลุงลาก่อนนะหลาน แล้วลุงหายไปต่อหน้าต่อตาเลยไอ้ขนลุกไอ้ขนลุก แล้วอุบาทอะไรปีน อุบมือกูตีเปรียกันนะครับ อย่าไปซื้อไปแล้วไอ้แก้วคนการุณ กูเปล่าเนี่ยจงกับไม่เรียกเรื่องมือวันหนึ่งจักกำมือกูดันพุ่งรัว กี้รัวอะไรแบบนั้นนะเดี๋ยวนะ อาจจะเป็นวิญญาณพวกเราก็ได้ครับ อาจจะเป็นวิญญาณก็ได้กับไม่รู้แกมาเลยเมาลูกตอนนะมาเถอะ ก็อย่าเรียกอย่างเดียวว่าลูกตนจักไป ใช่ไหมไอ้แกลายแกปลองปลองไอ้อู้จางตอง ไอ้กลักแป้นเติบ เดี๋ยวกรากสลายโด่งเป็นแป้นเดิมไม่รู้กรากเรื่องของมันกรากกระเซ็ด ว้า กรากนี่ก็กรากกระเซ็ด ตุก อันจิ้วอันนี้จิ้วเมืองนนท์ อ้วดักปองนมจิ้วไอ้ตอง ตองครับ พวกเราเตรียมตัวเดินทางจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เพื่อสืบหาท่านอาจารย์ผู้ที่มีคุณวุฒิเกี่ยวกับเรื่องวิชาตำราวิชัยสงคราม เราจะขอเรียนต่อนำวิชาเหล่านี้มาใช้ประโยชน์อิสรภาพเสรีภาพ ต้องกลับร่วมใจพี่น้องชาวไทยทุกท่าน แผ่นดินลูกขวัญ ข้าจะรักษาไว้ เพราะมันเป็นมรดกตกทอดมาจากปู่ย่าตายาย ข้าจะยอมตายเพื่ออิสรภาพเสรีภาพของชาวไทยทุกคน กับ โหลยตุกยาโหลยตุกยศ ผมจะข้อตาไว้เพื่อชาติอิสรภาพและเสรีภาพ ชีวิตผมจะสละเพื่อชาติเสรีครับ ครับ ของกูตุกยาตุกยศตุกตับที่ย้อยลงไปกูจะลาเผื่อคาลี เพื่อเสรีไม่ใช่เพื่อคาลีเหมือนนะ แรกเอาเชี่ยกับพี่น้องเลยทุกที่กูช่วยตาต่างปลาล้นใจหลังคาบาลังคาล้นใจตาปลาล้นใจหลังคาบาลังคาล้นใจตา ไอ้คนรักแม่คอยเลยไม่รู้พ่อเมีย แล้วจุนบายต้องกับพี่น้อง แล้วแม่คนกันให้มือแปรแม่ต้องพี่นะ แข่งส้มปลาจอนกับปลาราย เพื่อไม่รอด ก็ยังถือว่าบรรทุกข้าวกับเหนียงน้ำเลย เชียนปลากับจอบ ไอ้ต้องเอาย่อแต่ครัวย่อ ผมเรือที่ไหนปีนี้วะ มาได้ควังกำคนชารา ตอนนี้เลยเปรียบได้แต่เมื่อดอกไม้ที่กำลังบานสะพรั่งหลวง ถ้าว่าเราไม่รู้จักสวรรค์เกสรดอกไม้มันจะร่วงลงสู่ดิน ไม่วันก็วันนึงเลยลูก ลูกสาวของแม่จะได้กลายเป็นใหญ่แก่ที่ไม่มีเคยเลี้ยวเล่เลยลูกถ้าพระเจ้าไม่รู้จักสวรรค์ตัว วันนี้นับเขาให้พอเร็วลูก เขาหอเหรอคะ ลูกดับเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้กับข้าวมีอะไรกี่อย่างล่ะลูก มีไม่กี่อย่างหรอกค่ะ มีน้ำพริกค่ะมีปลาทูค่ะแล้วก็มีไก่ทอดจ้ะ พอแล้วแล้วลูกน้ำพริกปลาทูไก่ทอดก็พอแล้วแล้วลูก ไอ้แม่ไปได้แล้วต้นไม้แม่กลับเลยอยู่บ้านพยายามรักษาความเป็นเจ้าไว้ลูกนะเป็นเจ้าคราวเดียวลูก จงปฏิบัติตนอย่างให้อนุชนที่ยังเล็กดูเป็นตัวอย่างไม่ได้เลยลูก เราเป็นกุลสตรีผู้ยิ่งคือดอกไม้ ประดับความงามของโลกโลกคือแจกันที่ปักดอกไม้ลูก ค่ะ และแม่ตอกจากตาทำ แร่ระเรอไปทำร้าน และแม่ตอกจากตาทำไปทำไรต้องแพ้ลูกนอน แม่ลูกนาความคอย แม่เป็นห่วงตัวแค่นี้กว่าแม่จะมา ถ้าได้เจอความจน ต้นรับกรรม ถ้าบางมีและสีสุขมีทุกสิ่งจะมีที่ให้ลูกสาว ไรของแม่ความนำ ควังแม่เตือนอุเราจะอย่าตั้ง ในทางปิดบาปจะติดตามตัว ด้านในลาดอย่านาใจจนแค้น มันชั่วแท้คนจะใครใครหัว พวกผู้ชายสามารถกับควายต่อรัว เอลสาวสาวมาเล่นข้าวหมูแดง การหนุ่มงมไงพอต้องพอสวย สั่งซื้อมาใหญ่ไว้แวง อย่าละมกกล้องทับลกอย่าแตง เศร้าทุกวันอวดแขวฉันเลือกเกิน ว่าร่างแปลกกายเป็นหอไรอาเดช อวดว่าดีนอนตะก้องนี้ข้าวเพิ่ม แขวจันไม่กล้าเมืองไทยเจริญ ปลายกายมูจะมาขู่เดินควง แม่ก็งามอย่ามุนตามตะมัน ลูกเร่ไรแม่แหลงเอลเป็นหัว อย่ามาครั้งพวกวารังลอกลวง เป็นเมียเจ้าจะตกสาวเสียใจ และหนูจะก็จะควัง มาต่อเลย ไม่ได้รอที่ลง จนแล้วเลย แม่ไม่ได้อยู่หลังจงตั้งใจนะลูกนะ เศร้าอะไรอยู่บ้านรีบปรุงว่านมัน ยายกับตาลาบุตรลาทุกทีนะ ก็ต้องมากปากจากยัน ใจแต่กำควัน เร่ไรดูอยู่น้ำประจำวัน พอตั้งขามันที่จรา โดยกองตายา